กูรอเลยหนึ่งสองปุ๊บเราต้องเตะเผื่อสักหน่อยนะพวกตัวละครมันค่อนข้างช้านะนะเป็นไงโอเคปุ๊บต่อยมาโอเคไม่ได้คิวมันด้วยแล้วมันไปแล้วไง โอเคเอาแล้วอะไรเนี่ยโลคุโอกันไปก่อนเลยหนึ่งดอกอุ้ยแล้วมัน perfect dodge ไอ้ที่นี่มันราชาโจรสลัดผู้มีฮาคิสังเกตโอเคปุ๊บแล้ว อูคาทูอุ้ยมันอย่างเฟี้ยวเลยไอ้ที่นี่มันอนาคตราชาโจรสลัดที่หว่าเอ้ยมีฮาคิสังเกตว่ะทุกคนอุ้ยแล้วราชาโจรสลัดจ้องจะเล่นผมหรือเปล่าโอเคปุ๊บ อุ้ยราชาโจรสลัดดอกบูติก็โดนไปอู้ตายเอาลูกนุกกราบทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผมสิบเปิดแล้ววันนี้พาทุกคนมาอยู่ในเกม onepiecebountyrush กันอีกเช่นเคยเลยนะครับผมและที่ผมพาทุกคนมาอยู่ในเกม onepiecebountyrush กันวันนี้ก็กลับมาอยู่กับคอนเทนต์ใหม่เลยนะนั่นก็คือคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าไม่จำเป็นอย่าเล่นมันเลยนะซึ่งคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นการ <laughs> พูดไงดีคือแนะนำว่าถ้าไม่จำเป็นอ่ะแบบไม่มีตัวละครดีๆอ่ะอย่าเล่นมันเลยอะไรประมาณนี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าใน rank เขาอาจจะโดนอาจจะโดนเพื่อนใน rank หรือว่าสังคมโถมเอาได้นะครับผมนะซึ่งผมทำคอนเทนต์นี้ก็เสี่ยงโดนด่าเหมือนกันนะครับผมนะอาจจะโดนสังคม YouTube โถมก็ได้เออเออแบบไอ้เฮ้ยเพิ่งจะเล่นทำไมวะแต่ว่าเอาจริงๆไหมในใจจริงก็ไม่อยากจะกด rank เท่าไหร่ครับผมก็พอรีอ่าผมก็รอจนกว่า rank จะรีแล้วผมผมค่อยมาอ่าทำคอนเทนต์นี้อีกทีเนาะเพราะถ้าไปเล่นใน rank เอส เอส เนี่ยน่าจะโดนโอ้น่าจะโดนทัวร์ลงเยอะเหมือนกันนะผมเพราะตัวบางบางตัวมันก็พอเล่นได้นะนะครับผมทุกคนแต่ว่า ก็อย่างว่าไม่จำเป็นอย่าเล่นมันเลยนะผมนะก็ตามชื่อคอนเทนต์เลยเนาะและที่ตัวละครผมจะมานำเสนอวันนี้ก็คือตัวละครอย่างล็อบลุจิตัวนี้นั่นเองนะครับผมอ่าหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ไหนล็อบลุจิเฮียอะไรมันก็เก่งอยู่นะพี่กก็ใช่ครับผมนะแต่ก่อนนะคือวงเล็บก่อนว่าแต่ก่อนเท่านะซึ่งแต่ก่อนล็อบลุจิตัวนี้ถือว่าค่อนข้างเก่งแบบโอ้เก่งแบบว่าเป็นแบบ top tier ของยุคสมัยนั้นเลยก็ว่าได้นะผมนะแต่ว่ายุคสมัยมันก็เริ่มโหดร้ายขึ้นเรื่อยๆแล้วตัวละครออกมาใหม่ๆเนี่ยบอกได้เลยว่ามีแต่ตัวโกงๆนะผมนะแต่แล้วลุล็อตลุจิ <laughs> แล้วล็อบลุจิตัวนี้นะครับผมจะว่ามันเก่งไหมมันก็พอถูไถได้นะทุกคนแต่ว่า พูดไงดีมันค่อนข้างบางอ่ะโดนตัว skill ปัจจุบันไม่กี่ทีมันก็ตายแล้วนะไม่รู้ว่าทีม sup ผมน้อยหรือว่ายังไงทีม sup ผมก็ร้อยสี่สิบกว่านะแต่แบบ เออมันก็มันก็เล่นยากจริงๆอ่ะทุกคนเอาง่ายๆก็คือ skill มันอ่ะแอนิเมชันโคตรช้าเลยเว้ยกว่าว่าจะแปลงร่างกลับเป็นเสือตัวเล็กจิ๋วปุ๊บกว่าจะแปลงร่างเป็นตัวใหญ่ไอ้เหี้ยป่านนั้นมึงโดนแชงปาดไปแล้วสามรอบเอาจริงๆตัวละครมันแบบแอนิเมชันในการปล่อย skill อ่ะคือมันช้ามากแล้วครับผมทุกคนถ้าแบบว่ามันได้รับ buff มาเช่นว่าแบบเพิ่มความอึดกว่านี้อีกสักหน่อยหรือว่าแอนิเมชัน skill เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตัวละครมันจะน่าสนใจขึ้นกว่านี้มากเลยนะแต่ว่าณ patch ปัจจุบันเนี่ยถือว่าค่อนข้างแย่ในระดับหนึ่งเลยนะเพราะผมก็ลองมาเล่นแบบไปเล่นมาแล้วหลายตานะวันนี้ก็บอกได้เลยว่า เออมันก็สมควรอยู่ในคอนเทนต์นี้จริงๆนะไม่ใช่ว่าผมจะว่าตัวละครมันไม่เก่งเนาะตัวยุคสมัยอ่ะมันบีบมันบีบให้ตัวละครมันอ่อนลงเว้ยเออต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับผม อ่ะแล้ววันนี้ผมก็พาทุกคนมาอยู่กับล็อตลุจิเนาะเราก็มาดูกันที่เหรียญกันก่อนดีกว่านะผมว่าผมใส่อะไรเนาะผมก็ใส่เป็นสามเหรียญโมอาเลยนะผมที่บอกได้เลยว่าสามเหรียญตัวเนี้ย บวกพลังจุกๆเลยนะผมนะแต่ว่าบางแท็กก็อาจจะแบบว่าไม่ได้หน่อยเนาะเพราะว่าเหรียญผมมันก็ค่อนข้างมีจำกัดนะผมนะอันนี้ก็ได้เยอะอยู่เนาะรวมทั้งหมดก็ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมถือว่าไม่ได้น้อยเลยเนาะบอกได้เลยว่าถ้าได้ต่อยทีแบบ ถ้าตัวอื่นถ้าถ้าเป็นแชงอ่ะตัวอื่นอาจจะตายแต่ถ้าเป็นล็อบรุจิอาจจะไม่ตายแล้วผมเพราะว่าตัวละครมัน เออ damage มัน มันไม่ใช่ว่าไม่แรงเว้ยแต่ณปัจจุบันน่ะมันไม่แรง <laughs> เออเข้าใจไหม <laughs> นั่นแหละหมายถึงยุคอดีตของมันน่ะคือว่าผมอาจจะแบบเปรียบเทียบกับยุคอดีตบ่อยเนาะเพราะว่าตัวละครนี้ในอดีตการมันเก่งมากเลยสำหรับล็อบรุจิเนาะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างเล่นยากเพราะเล่นยากอย่างมากเลยนะครับผมโอเค boost วันนี้ผมก็ลงทุนอัพเป็น boost สองเลยเนาะทั้งที่ตัวเองแม่งทรัพยากรแม่งอย่างจนเนาะเงินเหลือสี่หมื่นไอ้ที่กูอยากจะมาอัพตัวละครอะไรมั่วซั่วนะไอ้เหี้ยหมดไปแสนแปดอะ <laughs> แล้วดูตังใน ไอ ดี ไอ้เหี้ยอย่างกระจอกเลยนะ ไอ ดี กระจอกนะนะโอเคเราไปดูกันที่ skill ของล็อบรุจิกันดีกว่านะครับผมถ้าถ้าเอาจริงไหมถ้าวันนี้ผมพูดชื่อล็อบรุจิล้วนๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะเพราะว่าผมก็เป็นคนข้างแบบคนที่ค่อนข้างพูดเร็วแล้วพูดไม่รู้เรื่องนะ <laughs> ไอ้เหี้ยขนาดนั้นยังอยากยังอยากจะทำคลิปให้คนดูโอเคไปเราไปต่อกันที่ skill กันดีกว่านะครับผม skill เริ่มจะจะเป็นการแปลงร่างจาก skill ที่หนึ่งนะครับนะครับผมจะเป็นการแปลงร่างจากเสือเสือใหญ่กลายเป็นเสือเล็กเออก็แบบอารมณ์แบบกายากระดาษนะมันก็เขียนไว้อย่างนั้นนะแบบแล้ว skill นี้มันก็จะมีความพิเศษตรงที่ skill หนึ่งมันจะแตกต่างกันนะนะถ้าเราเป็นร่างตัวใหญ่ปุ๊บใช่ไหมเราจะเตะมันชื่อว่าอะไรวะ ไอ้ที่มันหมุนหมุนน่ะมันชื่ออะไรวะ เออเออมันชื่อว่าท้าวายุหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะนะโอ้ไม่ได้ดูนานจัดมันน่าจะชื่อว่าท้าวายุมั้งเฮ้ยแต่ว่าปัจจุบันนี้เขาก็กำลังกำลังไปเกาะเอกเฮนะตอนต่อไปก็น่าจะได้บวกกับลูฟี่แล้วนะครับผมซึ่งเราก็หลายๆคนก็อาจจะรู้ผลอยู่แล้วนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคเรากลับมาเรื่องเอ่อตัวเกมกันต่อดีกว่าเนาะส่วนถ้าเป็นอ่าไอ้ร่างตัวจิ๋วแปลงร่างเป็นตัวโตนะครับผมนะมันจะเป็นการปล่อยมันชื่ออะไรอะไอ้ที่มันปล่อยลูกไฟออกไปดัชนีเหล็กปะถ้าจะไม่ผิดนะถ้าวันนี้พูดชื่อ skill อะไรผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมก็ไปดูล็อบรุจิแบบอ่า ซี พี ไนน์ ต่อสู้กับลูฟี่มาตั้งหลายปีแล้วเนาะไอ้ยี่มันผ่านมากี่ปีแล้วว่าตั้งแต่มันไปชิงนามิอ่ะเอ้ยไม่ใช่นามิโรบินดิฉันน่ะยังอยากมีชีวิต <laughs> โอเคเลิกปัญญาอ่อนแล้วกลับมากันดีกว่านะครับผม skill นี้พลังโจมตีค่อนข้างเบานะผมแบบเวลาปกติเนาะเวลาที่เราเตะเท้าวายุไป damage จะแค่สามร้อยหกสิบสี่หน่วยเองนะครับผมถือว่าค่อนข้างกระจอกแล้วนะก็มีผลซัดปิวแล้วก็ทะลุผ่านสิ่งของแล้วก็ลดความเร็วของศัตรูลง สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วิเลยนะครับผมส่วนถ้าอยู่ในเอ่อไอ้ร่างสิงแบบร่างตัวโตอ่ะเออมันใช่ไหมวะเออแบบดัชนีเหล็กอ่ะ เนี่ยคุณเริ่มพูดงงๆแล้วเออตอนไอ้ร่างตัวจิ๋วอะแปลงร่างเป็นตัวโตแล้วผมที่แบบว่ามันจะพ่นไฟออกไปนะอันนั้นแรงนะผมนะแต่ว่า skill แอนิเมชันโคตรช้านะผมนะไอ้ยี่กว่ามึงจะปล่อยไฟออกไปไอ้เหี้ยกูนึกว่าร่าง S อันนั้นยังจะเร็วกว่านะไอ้ร่าง S ที่แม่งชาร์จบอลเกียร์ <laughs> แม่งบางทีอาจจะยังจะเร็วกว่าเลยนะมันไอ้ตัวละครมันเล่นโคตรขัดใจเลยเว้ยแบบแล้วดูตัวละคร patch ปัจจุบันดิไอ้เหี้ยนี่กะโดดขึ้นไปบนฟ้าต่อยกูวูบเดียวไอ้เหี้ยแม่งในในอนิเมะกว่าจะต่อยไอ้เหี้ยในเกมแม่งต่อยกูวิเดียวหายเลยนะครับผมโอเคเราก็เลิกบ่นแล้วเราก็กลับมากันดีกว่าแล้วพลังโจมตี skill นี้อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ด หน่วย แล้วก็มีอัตราการเกิดไฟด้วยนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนาะโอเคแล้วก็ลดพลังป้องกันของศัตรูลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วิเลยนะครับผม มาโอเคเราไปดูกันที่คุณสมบัติของตัวละครอย่างล็อบลุจิตัวนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามันจะน่าสนใจไหมเนาะโอเคความเร็วจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่แสดงผลซ้ำและความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวเองอยู่ในสถานะไอเสือจิ๋วเออถ้าเราอยู่ในไอเสือตัวจิ๋วๆอ่ะเราก็เราก็เหมือนแบบอารมณ์เหมือนเปลี่ยนเป็นสายวิ่งเลยเว้ยเราจะดึงธงขึ้นอีกเร็วอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมนะไอ้เหี้ยเอาง่ายๆก็เหมือน <laughs> เอ่อสายโล่ที่เป็นสายวิ่งนิดหน่อยนะไม่เหมือนไอ้ลูฟี่นั่นน่ะเออเออไอ้ลูฟี่ อี เอ็กซ์ อะที่แบบมันเปลี่ยนร่างแค่อันนี้มันไม่ได้เปลี่ยนให้ดูทำไมเขาไม่คิดว่าแบบเอ้ยทำไมเขาไม่แบบทำตัวละครที่เปลี่ยนสายได้ตั้งแต่ล็อบลุจิแล้ววะเออล็อบลุจิมันควรเป็นตัวละครที่เปลี่ยนสายนะครับผมถ้ามันจะจะ passive มาอย่างนี้เนาะ เออแล้วแล้วกูจะสงสัยทำไมว่าเขาทำมาแล้วมึงยังจะสงสัยอีกเนาะโอเคไปดูกันที่เอ่อ passive ต่อไปกันดีกว่านะครับผมป้องเอ่อพลังป้องกันจะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่แสดงผลซ้ำเมื่อตัวเองอยู่ในสถานะกายากระดาษนะครับผมก็คือเวลาที่เราเป็นไอเสือตัวจิ๋วๆอ่ะแล้วเราก็จะพลังป้องกันลดลงอีกนะครับก็คือ พอแปลงร่างเป็นเสือจิ๋วปุ๊บเราก็จะบางลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็พลังป้องกันจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิไม่แสดงผลซ้ำโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโดนศัตรูโจมตีโอ้โห ไอ้เออไอ้พลังป้องกันเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเออถือว่าดีแต่แต่แต่กูต้องโดนกระทืบขนาดไหนนะครับผม โอ้โหโดนกระทืบขนาดไหนคิดเอาแล้วกันก็โอกาสที่เราจะได้โล่เนี่ยแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมนะว่าตอนนั้นน่าจะตายก่อนนะครับผมก่อนที่จะได้พลังป้องกันนะโอ้โห โอกาสโดนกระทืบตายสูงกว่าโอกาสได้พลังป้องกันอีกนะครับผมไอ้เหี้ย passive ความโชคดีนี่หว่าโอเคมาดูกันที่คุณสมบัติที่หนึ่งกันดีกว่านะครับผมฟื้นฟูพลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และพลังป้องกันเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิไม่แสดงผลซ้ำเมื่อ เค โอ ศัตรูนะครับผมก็เหมือนคุณสมบัติของสายโล่ทั่วไปนอกฆ่าได้ก็ได้เลือดอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคแล้วก็หายมึนงงเมื่อมีพลังชีวิต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับโอเคมาดูกันที่คุณสมบัติที่สองกันดีกว่านะครับผมพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะโดน reset เมื่อ เค โอ นะครับก็คือถ้าเราตายเราถึงจะโดน reset นะครับผมย่น cooldown ของ skill สอง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรูนะครับผมเอ้ยแต่ว่าตัวนี้มันก็ค่อนข้างสอดคล้องกับไอ้นี่มันอยู่เนาะแบบว่าล็อบลุจิตัวเนี้ยมันจะตีว่ามันจะตีหลายฮิตอยู่นะผมนะแนะนำว่าให้ตีเป็นหนึ่ง สองเนาะเพราะครั้งที่สองอ่ะมันจะจิ้มหลายรอบเว้ยมันจะชื่ออะไรวะ ดัชนีเหล็กปะเออไอ้เหี้ยดัชนีเหล็กอีกแล้วไอ้เหี้ยสรุปทุกสกเอ่อทุก skill แม่งชื่อดัชเอ่อดัชนีเหล็กหมดเลยไอ้เหี้ยแล้วกูจะลิ้นพันทำไมวะโอเคครับผมนะขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมโอเค ก็ประมาณนั้นนะครับผมก็แนะนำว่าให้ตีเป็นหนึ่ง สองนะถ้าจะเล่นตัวละครนี้นะครับผมโอเคมาดูกันที่ อันต่อไปดีกว่านะครับผมความเสียหายที่รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปของพลังชีวิตสูงสุดนะครับผมก็คือเอ่อการโดน burst อะแบบการโดน burst ทีเดียวตายอะไรประมาณนี้ได้อยู่นะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหาย critical เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคเราก็ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าทำไมผมไม่เห็นหน้าตา เออนี่เห็นตาจิ๋วๆไปละโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูร็อบลุจิตัวนี้กันในเกมกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะเก่งมันจะตึงหรือว่ามันจะกากเหมือนชื่อคอนเทนต์ที่เราตั้งขึ้นมานะครับผมโอเคซึ่งวันนี้ก็อยู่ที่ rank S บวกก็อืมก็ rank ค่อนข้างตึงนะ <laughs> ผมว่าก็เอาจริงๆใจจริงไหมผมไม่อยากทำคอนเทนต์นี้เท่าไหร่อ่ะเอาจริงๆอยากอยากเอา ไอ ดี ไก่ ไอ ดี รองมาทำซะมากกว่านะครับผมนะพ่อก็เกรงใจคนใน rank เหมือนกันเนาะแบบว่าเขาก็ตั้งใจจะปั้น rank อะไรประมาณนี้ผมก็ไม่อยากจะไปเป็นตัวถ่วงเขาเนาะแต่ว่าขอผมขอนะทุกคนผมขอแค่คอนเทนต์นี้คอนเทนต์เดียวนะอย่าเพิ่งโกรธกันนะครับผมนะถ้าใครเจอกันใน rank ก็ขออภัยจริงๆนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูเอ้ยลืมลืมให้ดูทีม sup นะครับผมนะทีม sup ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมนะว่ามันจะเก่งขนาดไหนกันเชียววะโอเคไปอ่ะโอเคเสียงระฆังดังมาแล้วอย่างนี้ได้เป็นเกาะเอ้ยไม่ได้ ได้เป็นเอ่อเรือซันนี่นะผมนะไอ้เหี้ยเกือบกลายเป็นเกาะซันนี่แล้วไม่ละโอ้แล้วเจอดูดูตัวละครฝั่งตรงข้ามยังไม่ได้มีความปราณีเลยนะ <laughs> เออแล้วแบบมันดูโหดร้ายกับร็อบลุจิตัวนี้มากเลยนะผมนะเอาจริงๆไหมแค่การสะสม stack ไอ้ทีละ สามเปอร์เซ็นต์ มาที่แบบไปตีธรรมดาก็ได้อะไรเงี้ยผมยังไม่กล้าเข้าไปตีเลยตัวละครมันแบบมันสู้เขาไม่ไหวจริงๆอ่ะเออจะให้พูดไงดีมันสู้ตัวละคร patch ใหม่ๆไม่ได้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าโดน patch ใหม่ๆสวนเข้าไปเนี่ยไอ้เหี้ยกลับยุคเก่าทันทีเลยนะครับนะอาจจะอาจจะได้ขนของกลับบ้านเลยโอเคมางั้นเดี๋ยวเราอุ้ยมาพูดไปพูดมามาเฉยแล้วนะโอเคไปเราขึ้นไปข้างบนกันก่อนดีกว่านะครับผมเอ้าเชี่ยเมื่อกี้ iPad ก็กระตุกเหรอ เฮ้ยนี่ iPad Air ห้า นะไอ้น้อง เอ็ม วัน นะไอ้สัสทำไมกระจอกอย่างนี้วะว่าจะพูดหลายคลิปแล้วของก็กระจอกแล้วโอเคดึงธงกันก่อนดีกว่านะครับผมโอเคปั๊บเฮ้ยรู้ว่าเครื่องมันร้อนอ๋อน่าจะเครื่องมันร้อนนะโอเคแล้วก็กลับมาที่ประเด็น ปุ๊บโอเค perfect dodge ไปแล้วโลโกโอเอ้าไม่ได้โลโกโอกันมันเตะไปก่อนเลยโอเคกระเด็นไปก่อนนะนับหนึ่งถึงสามเอาหนึ่งสองปุ๊บปุ้งเอ้าปุ๊บ dodge ออกมาปุ๊บอู้อู้อู้ อู้ ไอ้เอ้ยเมื่อกี้เกือบจะฆ่าได้อยู่แล้วแต่มันอะไรวะ ทำไมวะไอ้เหี้ยสงสัยต้องกลับยุคเก่าจริงๆแล้วเมื่อกี้เหมือนจะฆ่าได้หรือว่าผมผิดพลาดอะไรตรงไหนวะเมื่อกี้ก็อุตส่าห์ perfect dodge อย่างรอแล้วนะแต่ว่าโดนโดนแคคเคอร์ที่เลือดเหลือน้อยมากๆฆ่าตายเฉยนะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นเพราะโรเจอร์เข้ามาซ้อนก็ได้นะเดี๋ยวรอ เอ่อโรเจอร์ dodge โอเคไม่ dodge แต่ว่าโอเคกระเด็นมาแล้วนะกูรอเลยหนึ่งสองปุ๊บเราต้องเตะเผื่อสักหน่อยนะพวกตัวละครมันค่อนข้างช้านะนะเป็นไงนี่สูตรใช้ได้แล้วโอเคแล้วแล้วเรากลายเป็นสายวิ่งแล้วนะเอาง่ายๆเหมือนสายวิ่งแหละโอเคดึงธงกันก่อนดีกว่านะครับผมอุ้ยดึงธงจัดว่าจัดว่าดึงธงเร็วนะครับผมโอเคโลคุโอกันตูมโอเค <laughs> มีเอฟเฟกต์อย่างแรงอุ้ยอุ้ยโดนปุ๊บอืมแล้วตีอุ้ยได้อีกหนึ่งคิวอุ้ยอุ้ยไม่ตายไม่ตายบูติดพอดีบูติดพอดีโชคยังเข้าข้างเราอยู่แต่ว่าน่าจะโดนแชงสะบัดกิฟฟอนทีเดียวตายอู้ปุ๊บ dodge ออกมาแต่ว่าอืม เป็นการ dodge ที่ไร้ค่าอู้แต่ว่าเพื่อนมาซ้อนจิ้มทีหายถึงสองนะนะโอเคก็ถือว่า boost boost ติดรอบนี้ทำให้คุ้มเนาะแต่ว่ารอบต่อไปมันเอามึงคืนแน่แล้วนะเพราะ boost มันก็กำลังจะติดเหมือนกันนะอ่าแล้วความแล้วความบรรลัยได้เริ่มขึ้นแล้วโอเคปุ๊บมา โอ้โหแล้วโซโลอ่ะไม่อยากจะสู้เลยไอ้เหี้ยตัวละครเออตัวละครโซโลไม่อย่างตีปกติไวกว่า skill กูอีก โอเคเราไม่อยากจะเสี่ยงแล้วโอเคงั้นขอท้าวายุไปก่อนเลยหนึ่งดอกโอ้แล้วติดสั่นพ่อไม่ใช่เรื่องตลกแล้วกูตายโอ้โห กลายเป็นแมวเลย ผลเสือเหี้ยอะไรอยากกระจอกเลยวะ เฮ้ยแต่ว่าเอาเอ้ยไม่อยาก spoil นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูวันพีซก็ไม่อยาก spoil เท่าไหร่เนาะแต่ว่าเขามีร่างตื่นแล้วนะครับผม <laughs> อาจจะมาเป็น อี เอ็กซ์ เลยก็ได้นะครับ เอ้าแล้วโลโอกันไม่ถึงเหรอตรงเนี้ยโอ้โคตรกระจอกเลยเหี้ยตัวอย่างกระจอกเอ้า ไอ้กูจะเลิกเล่นละไอ้ตัวกระจอกเกินแล้วโอ้โหโดนปาดไปปุ๊บแล้วโรเจอร์วิ่งมาปุ๊บอืม perfect dodge แล้วยังไงต่อโอเคถอยกันก่อนดีกว่าก่อนที่จะโดนโซโลฆ่าตายโอเคแล้วกลับมาสวนปุ้มตูมขาทุ่มโอเคเก็บเลือดแล้วหนีกันดีกว่านะครับผมแล้วก็เนียนๆกันอู้แล้วมันไม่ได้หนีไงมันเล็งกูไงประเด็นโอเคโดนนิกะต่อยตายไปนะครับผมโอเคนิกะนิกะดึงตรงกันหน่อยเพื่อนเดี๋ยวอูเดี๋ยวว่าจะยื้อให้โอ้ชิบหายแล้วไม่ได้ยื้อให้เพื่อนเลยนะครับผมโอเคโลคือโอคันขอหน่อยเถอะอุ้ยคุย อู้ดึงไม่ทันอีกแล้วนะครับโอ้ ไอ้เหี้ยแล้วหมาบ้านกูเป็นเหี้ยอะไรว่ามึงต้องเห่าวะโอเคสัปดาห์นี้ก็แพ้ไปนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้อันดับที่เท่าไหร่เนาะ แล้วมึงจะเห่ากับตำเหี้ยอะไรวะกูอ่านคลิปไอ้สัตว์ โอเคแต้มตานี้ก็อยู่ที่แค่ สองพันเก้าร้อย เองนะนะแต่ว่าเราก็ได้ค่าอยู่นะ เออเราก็ได้ค่าสองแบบดึงธงก็ดึงไหนเห็นไหมโอ้ข้างบนเนี่ยอ๋อเขาชาร์จธงได้แล้วนะโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตาต่อไปกันดีกว่านะครับผมว่าผมอย่า <laughs> ว่าผมกระจอกหรือว่าตัวละครมันกระจอกกันแน่นะครับผมโอเคไปไปดูกันก่อนดีเอ้ยไปดูกันที่ตาต่อไปเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคเสียงระฆังดังมาอย่างนี้ก็เป็นด่านเรือซันนี่เหมือนเดิมนะครับผมเอ้ยแต่ว่าด่านนี้ก็พอใช้ได้นะสำหรับร็อบ ลุจจินะครับผมนะ เอาง่ายๆคือตัวละครมันต้องการเหลี่ยมต้องการแบบว่ามุมเยอะๆหน่อยเนาะเพราะมันมี skill ของอ่าท้าวายุนะผมที่มันสามารถทะลุผ่านกำแพงได้นะครับผมแล้วมันก็ค่อยๆกลายเป็นตัว damage แถวสองเนาะเพราะว่าเอาจริงๆไหมนัวแถวหนึ่งไม่ได้จริงๆแล้วสำหรับร็อบ ลุจจิตัวนี้เนาะเพราะว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยากอันนี้อยากถามทุกคนทุกคนได้ยินเสียงเด็กเด็กแว้นเบิ้ลรถไหม แล้วมันจะเบิ้ลหาพ่อมันหรือไงวะไอ้สัตว์เอ้ยกูอ่านคลิปอยู่ไม่รู้ว่ามันเข้าไมค์ไหมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> กูไม่เข้าใจว่ามันสนุกตรงไหนวะไอ้เหี้ยไม่เห็นจะมีอะไรน่าสนุกเลยนะผมนะโอเคไป ปึ๊บ แล้วมันปัจจุบันนี้มันยังไม่เลิกนะผมก็ไม่รู้ว่ามันได้ยินเข้ากล้องไหมแบบได้ยินเข้าไมค์ไหมอะไรเงี้ยก็เลย เฮ้ยขวย <laughs> โอเคเรามาช่วยลูฟี่ตัวนี้ดึงธงกันก่อนดีกว่าเอาแล้วไงล่ะไอ้กองเนี่ยทำไม skill มันสั้นจังเลยวะโอเคถอยออกมาก่อนดีกว่านะครับผมโอเคเอาแล้วมึงตบอะไรแล้วมึงสนุกอะไรเราโอ้โหมาเป็นกองชุดเลยโอเคโอเด้งดึงไปนะโอเค dodge perfect dodge หรือเปล่าโอ้ไอตัวนี้มันตียังไงวะแทบไม่เคยเจอมันเลยนะผมไม่รู้ว่าจะ dodge จังหวะไหนดีโอ้โหแล้วโดนโอเด้ง stun นะไม่ใช่เรื่องตลกเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราปุ๊บ dodge ออกมาก่อนเอ้า อูเอ้า ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูโดนโลคุโอกัน <laughs> ไอ้เหี้ยกูโดนไอ้กองโลคุโอกันเท่านะไอ้เหี้ยมันมีลบออกมาเหมือน skill เราเลยไอ้เหี้ยกว่ามันกว่ามันฝึกใช้อันนี้ละมันชื่ออะไรนะหกมันชื่ออะไรอ่ะหก มันชื่ออะไรวะลืมไปแล้วเนะมันชื่ออะไรวะเฮ้ยเหมือนโดนลบออกไปจากสมองอะก่อนหน้านี้ผมจำได้ก่อนที่จะมาทำคลิปผมจำได้นะครับนะแต่ว่า ไอ้เหี้ยพอทำคลิปปุ๊บแม่งออกจากสมองเลยเว้ยแม่งหายไปเลยอุ้ยเนี่ยเนี่ยที่ไอ้ตัวเนี่ยแม่งยังเก่งกว่าผมเลยนะนะไอ้เหี้ยตัวกระจอกโอเคเอาไปก่อนเลยหนึ่งดอกโอ้แต่ว่านี่กะต่อยล้มไปแล้วนะนะโอเคแล้วก็ชาร์จชาร์จทงอุ้ย อุ้ยดีนะยังมี passive โอเคถอยกันก่อนดีกว่าปุ๊บก่อนที่จะตายแล้วโลโก้โอ้มันไม่ล็อกแฉงนะผมนะโอเคปุ๊บปุ๊บ เคส dodge ออกมาปุ๊บแล้วปิ้วขาทุ่มโอ้แล้วแชงไม่ได้เป็นไรเลยไงแล้วดูดิแชงไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดอะไรเลยเว้ยทั้งที่ผมใส่เหรียญ damage สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือหรือมึงยังไม่เวลร้อยเหมือนเขาไอ้เหี้ยเอาจริงๆไม่ปกติตัวละครทั่วไปอย่างเงี้ยมันต้องมีสักเอ่อสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเมื่อกี้แชงไม่ได้สกิดปลายเล็บมันเลยเว้ย นี่โคตรโถเลยนะตัวละครมันจะเบาไปไหนเนาะแอนิเมชันช้าไม่พอแต่ก็พอเข้าใจได้นะครับผมเพราะมันก็เป็นตัวละคร patch ที่แบบไอ้เหี้ยเปิดพร้อมเกมอ่ะเออมาตั้งแต่พร้อมเกมเลยมั้งนะครับผมโอเคเราเปลี่ยนเป็นกายากระดาษแล้วกลับมาเป็นสายวิ่งแล้วกันก่อนดีกว่านะครับโอ้โหแล้วดูดินี่แบบขนาดธงอันนี้นะเนี่ยดูดิดึงเป็นสายวิ่งแบบสายวิ่งทั่วไปเลยเว้ย ไอ้เหี้ยอย่างโกงนะนะไอ้เหี้ยอารมณ์เหมือนแบบลูฟี่เอ่อร่าง ร่าง อี เอ็กซ์ อะไรประมาณเนี้ยโอเคเราก็ดึงธงเพลินๆไปนะครับผมเหมือนว่าโอเด้งจะขึ้นมากันแล้วเนาะโอเคปุ๊บแล้วปุ๊บเอาคาทุมไปกินก่อนไอ้น้องปุ๊บโอเคเขา knock back ไปหนึ่งสองปุ๊บตูมอู้แล้ว perfect dodge โอเคแล้วก็ perfect dodge เหมือนกันแล้ววะโอเค ปุ๊บเตะไปก่อนเลยปุ๊บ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 จิ้มจิ้มเตะโอเคจิ้มจิ้มเตะเตะโอเคปุ๊บอุ้ยเอาแล้วมึงลุกขึ้นมาแล้วมึงไม่เห็นว่าแอนิเมชันมันลุกวะ อะไรวะเนี่ยโอเคกะโอทาวายุโอเค dodge ออกมาก่อนแล้วได้ perfect dodge เหมือนกันแล้วจังหวะนี้สวนสวนโอเคปุ๊บเราถอยเราถอยไกลๆก่อนเว้ยเดี๋ยวจะโดน skill แล้วโลโกกันตู้ปุ๊บอืมชิบหายแล้วโอ้โหไปพลาดไปพลาดช็อตสุดท้ายแล้วที่แบบ ตีสู้เขาไม่ได้นะอู้แต่ว่าอูตานี้แพ้เพราะผมเลยนะโอ้ ไอ้แพ้เพราะผมจริงๆสำหรับตานี้เนาะเพราะว่าแบบไอ้เหี้ยบวกบวกโอเด้งไม่ไหวนะข้างบนขอโทษ ขอโทษเพื่อนร่วมทีมด้วยนะโอ้โหนิกะเหมือนว่าจะโกรธมากเลยนะผมนะโอเคไม่เป็นไรผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตาต่อไปกันดีกว่านะครับผมอู้แต่เมื่อกี้เกือบชนะนะ เออทำไปเล่นไปนะผมนะถ้าแบบ ถ้าถ้าเล่นเชิงเมื่อกี้พอได้เว้ยแต่ว่าผมไปพลาดพลาดดอทเร็วไปหน่อยแล้วโอเด้งเขาไม่ตีไงไอ้เหี้ยแล้วเขารู้เหลี่ยมไงไอ้เหี้ยรู้เหลี่ยมปุ๊บกูตายเลย โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตาสุดท้ายกันดีกว่านะครับผมว่าผมยังจะ แพ้แบบโง่ๆอย่างนี้อยู่อีกต่อไปไหมนะครับผมโอเคเอ้าแล้วไป ไปกดเชียร์เลยเนี่ยโอเคไปไปดูกันดีกว่าครับผม อ่ะโอเคครับผมนะด่านอ่าเกาะดำนะครับผมก็ ด่านนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเพราะมันเป็นแบบเนินหินอะเออมันเป็นเนินขึ้นไปแล้วแบบ มันโลโคโอกันยากนะครับผมนะ <laughs> บอกเลยว่าโลโคโอกันทีน่าจะติดหินล้วนๆนะครับผมโอเคไปหุยแล้วเจอลูฟี่ร่างทองว่ะไอ้เหี้ยราชาโจรสลัดลืมดูไอ้เหี้ยวิสุดท้ายเหลือบตาไปเห็นนะนะสบตาก็รู้ใจเลยว่ามึงเอามาทำไมนะนะไอ้เหี้ยเอ้ยมาดิตาอย่างอย่างน้อยก็รู้แล้วว่าตานี้ผมไม่ได้เป็นคนโยนนะครับผม <laughs> อู้แล้วไอ้นี่มันปั้นเวลร้อยด้วยไงอู้แล้วเอาสุดแล้วนะสำหรับ <laughs> สำหรับลูฟี่ร่างเกียร์ถอยนะครับผม ไอ้เหี้ยลูฟี่ร่างเกียร์ถอยตัวนี้มันเอาจริงว่ะเฮ้ยมันกะจะเป็นราชาโจรสลัดเลยนะโอเคปุ๊บเราก็ดึงธงนี้กันก่อนดีกว่านะครับผมปุ๊บโอเคชึบอุ้ยแต่ว่าถ้าดึงธงเท่นะเหมือนแบบว่ามันชื่ออะไรชมจันทร์เอ้ยไม่ใช่ดิ ที่แบบมัน teleport อะอารมณ์เหมือน teleport มันชื่ออะไรวะ เออช่างมันแล้วกันนะนะเอ้ยกูต้องกลับไปดูใหม่วะไม่งั้นโดนสังคมโถมแน่เลยไม่มีความรู้อะไรสักอย่างเลยเนี่ยเกโดนปุ๊บโอเคเผลอดอนแล้วแล้วตายไงกูว่าละ เฮ้ย เชิงไม่หนาพอกูถอยเลย ผิวเลยไอ้กลายเป็นแมวเป้าแล้ว ไอ้เหี้ยมันอย่างแม่งอย่างเหมือนแมวว่าอุ้ยแล้วลูฟี่ร่างเกียร์ว่างโอเคโลโกกันไปก่อนเออโดนมาดิ เออเกียร์ว่างอะไรจะไปสู้เกียร์ถอยพี่ปุ๊บเอ้ยมันชื่อเกียร์ถอยไอ้เหี้ยกูเกียร์ว่างนี่หว่าไอ้เหี้ยสรุปยังไงอู้แล้วแม่งเพ่นเลยอุ้ย skill อย่างเฟี้ยวการเอาตัวรอดหนึ่งร้อยเต็มแล้วนะ ไอ้เหี้ยแล้วลดสถานะตัดเลือดมึงนานอะไรขนาดนี้โอ้ โห เมื่อกี้ผมเพิ่งโดนราชาโจรสลัดฆ่าไว้ทุกคน ไอ้เหี้ยผมไปมองแค่ map ข้างบนตรงเนี้ยแล้วมันอยู่ตรงเนี้ยผมก็แบบแล้วโอเด้งแบบตัวตัวไอ้ใน minimap อ่ะมันบังไว้ผมก็นึกนึกว่าแบบอันนี้ละโอ้โห สรุปโดนเหลี่ยมนะนะตายเลยโอเคแล้วก็ไปล่าราชาโจรสลัดกันดีกว่าเอาราชาโจรสลัดตายแล้วนี่ โอเคไม่เป็นไรเราก็ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะครับผม แนะนำว่าจังหวะ fight จังหวะเก็บ stack อ่า damage ให้ใช้เป็นร่างเสือใหญ่แล้วนะ ถ้าใช้เป็นร่างไอเสือจิ๋วๆบอกเลยว่าน่าจะเจ็บเหมือนกันนะครับอุ้ยได้คิวอุ้ยแล้วฟุกได้คิวแล้วเป็นเรือไปรัดเข้ามาได้นะครับผมโอเคแล้วซาโบ dodge ไปแล้วไม่ใช่เหรอโอเคแล้วโลโอกันมั่วไปก่อนหนึ่งดอกโอเคไม่โดนใครแต่ว่าซาโบได้ perfect dodge ไปแต่ว่าเราก็ถอยกันก่อนดีจะดีกว่าแล้วนะก่อนที่จะโดนราชาโจรสลัดฆ่าเหมือนเดิมแล้วแล้วทาวายุช่วยไปโดนใครไม่รู้อะถอยก่อนดีกว่านะครับผมเราต้องรอลงมารีเลือดสักหน่อยเนาะแล้วก็ทำตัวเป็นประโยชน์อุ้ยราชาโจรสลัดมันจะไปดึงธงโอ้โหอย่างนี้ไม่ได้แล้วเนี่ยอุ้ยแล้วซันจิมึงจะลงมาทำไมไม่ค่อยลำพังไอ้ตัวนี้กูยังยากแล้วโอเคถอยมาก่อนปุ๊บโอเคแล้วหนวดดำช่วยนะครับหนึ่งสองปุ๊บ หนึ่งสองปุ๊บ หนึ่งสองปุ๊บโอเคปุ๊บถอยมาโอเคไม่ได้คิวมันด้วยแล้วมันไปแล้วไง โอเคเอาแล้วอะไรเนี่ยโลคุโอกันไปก่อนเลยหนึ่งดอกอุ้ยแล้วมัน perfect dodge ไอ้ที่นี่มันราชาโจรสลัดผู้มีฮาคิสังเกตโอเคปุ๊บแล้ว อูคาทุ่มอุ้ยมันอย่างเฟี้ยวเลยไอ้ที่นี่มันอนาคตราชาโจรสลัดที่หว่ามันมีฮาคิสังเกตว่ะทุกคนโอเคจังหวะนี้เราก็ควรจะกันธงนะครับผมโอเคพ่อน่าจะไหวอยู่มั้งเลนบนเนาะเอาแล้วราชาโจรสลัดวิ่งขึ้นมาเหนื่อยๆโอเคอย่างนี้ต้องเอาตีนเสิร์ฟสักหน่อยโอเคแล้วมันรอดอนหรือเปล่าโอเค <laughs> ปิวติดกำแพงไปนะครับผมโอเค อุ้ยกูตกใจเอสยามาโตะอุ้ยแล้วราชาโจรสลัดจ้องจะเล่นผมหรือเปล่าโอเคปุ๊บ อุ้ยแล้วราชาโจรสลัดดอบูติดกระโดนไปอู้ตายเป็นไงชนะลูฟี่แล้วเว้ยโอเคปุ้มขาทุ่มโอเคถอยกันก่อนดีกว่าอุ้ยตานี้ผมจะชนะเว้ยทุกคน โอเคแล้วปิดท้ายคลิปสวยๆเลยนะครับด้วยวันนี้ก็ชนะไปได้นะครับผมโอเค เฮ้ย <laughs> เป็นไงล่ะคอนเทนต์ไม่จำเป็นอย่าเล่นมันเลยนะครับผม อ่ะโอเคครับนะเป็นไงครับผมทุกคนชอบกันไหมสำหรับคลิปนี้นะครับผมแต่ว่าเฮ้ยถือว่าสนุกนะแบบได้มาลองเล่นตัวใหม่ๆนะครับผมไม่ก็ไม่เชิงว่าใหม่แต่มันก็ <laughs> แต่มันก็สนุกดีนะผมนะไม่ใช่แบบว่าเล่นแค่ อี เอ็กซ์ อย่างเดียวนะผมก็ค่อนข้างจะเบื่อแล้วนะครับผมแบบเล่นตัวเดิมๆซ้ำๆอะไรอย่างงี้ก็ทุกคนก็สามารถทำได้นะแต่ว่าถ้ามันเป็นตัวโยนเกินไปก็สามารถไปเล่นในอีเวนต์จะดีกว่านะครับผมผมเพราะว่า อ่าบางคนเราก็บางคนเขาก็อาจจะแบบอยากดันแรงจริงจังอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่อยากแนะนำแล้วก็สนับสนุนให้ทุกคนทำแบบนี้นะครับผมงั้นเราก็ช่วยๆกันเล่นในอีเวนต์จะดีกว่านะครับผมโอเคผมเป็นไงกันบ้างผมชอบกันไหมสำหรับตัวละครอย่างล็อบลุจิตัวนี้นะครับผมนะถ้าคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube น้อยๆของผมได้เติบโตต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วผมบ๊ายบายอุ้ยฟุบอุ้ยดิจิตอล กระจอกไอ้เหี้ย